มาดูหน้างานค่ะ ลูกค้าเอารถบูมลิฟต์ E600 เข้าแล้ว 1 คันค่ะ แต่ทีนี้ความสูงมันยังไม่พอ ก็เลยมาดูว่าจะเอาสเปคที่สูงมากกว่านี้อีกค่ะ เพื่อที่จะต้องทาสีของขอบบัวด้านบน ตรงนู้นต้องสูงกว่า 20 เมตรขึ้นไปค่ะ ช่างแต้มอ่ะเคยมาดูแล้วรอบนึง แล้วแนะนำว่า Z80 อ่ะกลัวว่ารถมันจะใหญ่ไปบางจุดพื้นที่อ่ะพื้นที่จะไม่พอ เพราะว่าโรงแรมค่อนข้างมีถนนที่แคบ เมื่อกี้ไปดูทางเข้าออกเผื่อเอารถลงอีกทางนึง เพราะทางด้านหน้าของโรงแรมอะค่ะ มันจะมีทางแคบ กลัวว่า Z80 อ่ะจะเบียดเบียด ก็เลยลองมาดูเส้นทางเข้าออกอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ อันนี้ด้านหลังของโรงแรมเป็นถนนสีเวียงกะว่าจะส่งตอนหลัง4 ทุ่มไปแล้วแบบรถน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นอีกช้อยหนึ่งให้ลูกค้าเลือกค่ะฝากนะคะ เราให้เช่ารถกระเช้าค่ะ รถเครนมีบริการดูหน้างานฟรีนะคะ